เกิดมาชาตินี้มีบาปกรรม แสนจะเจ็บช้ำในหัวใจให้หม่นหมอง สิ่งที่หวัง พังทลายสิ่งที่หมายไม่สมปองแสนเศร้ามอง นองน้ำตา โอ้สอง โกก็ห้ามมั่งสิแหมอย่างกับถ่ายมิวสิก
ชอบ
สวัสดีเพื่อนๆครับมันบุรีเขาตาเที่ยงแอดนครพนมผมนหน่วยเกษตรนอกโรงเรียนนะครับ วันนี้เรามาเจอเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่นี่มันบุรีเขาตาเที่ยงแอดนครพนม มาวันนี้ วันนี้มาตอบคำถามหน่อยหนึ่ง ตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของ การจัดทรงหม่อน เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องหนึ่ง นะครับมีพี่ๆสอบถามมาว่าน้าหนวดครับ จะทำ หม่อนทรงโค้งเข้าหากัน เขาเรียกกันทรงอะไรนะ
ซุ้ม
ซุ้ม
ค่ะ
ใช่ฮะ ทำเป็นซุ้มอะนะฮะ ควรจะไว้ระยะ อ่าควรจะปลูกระยะห่าง เท่าไหร่ วันนี้มีคำตอบแน่นอนฮะ วิธีการเนี่ยนะครับจะบอกไว้ก่อนเลยว่า ระยะห่างไม่ใช่ตัวกำหนดในการทำทรง ตัวกำหนดก็คือ ความสูงของหม่อนเรา นะฮะแต่ก็อย่าให้มันชิดเกินไม่ใช่ว่าปลูกเม็ดคูณเม็ด <laughs> ถ้าเราทำซุ้มมันก็จะกลายเป็นอะไรนะกรงนกแก้วเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ ง่ายๆเลยนะครับถ้าเราจะทำ ทรงซุ้มนะครับสมมุติประมาณต้นนี้ ที่พี่ๆเห็นอยู่เนี่ยของเราเนี่ยนะครับ ระยะห่างอยู่ที่ สองจุดห้า คูณ สองจุดห้า นะครับก็คืออ่า สองเมตรครึ่งคูณสองเมตรครึ่ง นะครับวิธีการก็ เนี่ยถ้าเราจะทำซุ้มเนี่ยเราก็ทำได้นะ นี่ ทำได้ มันก็จะโค้งเข้าหากันพอดี ดูกิ่ง เห็นไหมฮะ เนี่ยโค้งเข้าหากันพอดี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่า สองจุดห้า ถามว่าทำได้ไหมสามารถทำทรงซุ้มได้ไหมทำได้เหมือนกันนะครับแค่เรากำหนดกิ่งของเราก็คือกำหนดกิ่งเนี่ย พอระดับความสูงได้ตามที่เราต้องการนะครับให้เราเฉลี่ยดูว่า ถ้า สองจุดห้า คูณ สองจุดห้า เนี่ยเราควรใช้ความสูงเท่าไหร่พอความสูงได้ตามที่เราต้องการปุ๊บเนี่ยให้เรางดน้ำหม่อนวิธีการแค่นี้ฮะพอเรางดน้ำยอดเขาจะหยุดเขาจะไปต่อไม่ได้เรามาวัดดู อ่ะพอดีแล้ว เห็นไหมฮะ แต่นี่คือผมไม่ได้จะทำแบบทำทรงซุ้มนะ ไอ้นี่คือผมมาแนะนำวิธีการเฉยๆนะครับ หรือว่าถ้าสมมุติว่าหม่อนของเรามันสูงเกินไปแล้วมันสามมันสูงเกินไปปุ๊บเนี่ยเราอยากทำทรงซุ้มถามว่าได้ไหมได้ทำยังไงตัด นะครับหรือเราปลูกสามคูณสามก็ได้แต่ถ้าสามคูณสามเนี่ยนะฮะมันต้องกว้างมากนะเพราะฉะนั้นหม่อนเราต้องปล่อยให้สูงมาก สูงมากแล้วจึงโน้มหากันแบบนี้เราจะลอดข้างใต้ได้ แต่ถ้าประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้มันจะแคบเกินไปมันมันไม่แคบหรอก มันก็ต้องลอดนะฮะ อย่างโกะลอดได้ แต่น้าหนวดนี่ ลอดไม่ได้
ก้มแหละ นั่นหนูก็ก้มแหละเออ
น้าหนวดก็ไม่ได้โอ้ปวดเอวอีก เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
เหย เย้ย
แนะนำวิธีการทำถ้าใครจะทำทรงซุ้มหรือว่าโน้มเข้าหากันนะครับ วิธีการก็คือถ้าเราจะปลูกไว้ เพื่อที่เราตัวสูงๆจะเดินลอดได้ ให้ปลูกระยะห่างอยู่ที่ประมาณสามคูณสาม แต่ถ้า ให้เด็ก อย่างโกะลอดได้ สองจุดห้าคูณสองจุดห้า ก็ได้แต่ตัวบังคับหลักก็คือ การทำให้หม่อนเรามีขนาดความสูงนะครับและการบังคับการทำขนาดความสูงของต้นหม่อนก็คือ การงดน้ำเขานั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆก็คือเราสามารถที่จะบังคับน้ำได้นะถ้าเราบังคับน้ำไม่ได้เนี่ย หม่อนมันจะสูงเกินไปแค่นี้ฮะง่ายๆนะครับมีข้อสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถจะทัก ไอ ดี ไลน์ มาได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สี่ สาม สี่ สอบถามน้าหนวดไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวน้าหนวดจะไปตอบให้ว่าโอ้ยแบบนั้นแบบนี้อะไรมีปัญหาตรงไหนที่พอจะรู้นะแต่อันไหนที่ไม่รู้ก็ขอระยะเวลาในการศึกษาก่อนนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม นะครับทางช่องเดโชสุขอินนะครับก่อนจากกันนะครับฝากช่องพี่ต้อมด้วยนะฮะ ต้อมปลูกผักสวนครัว การ์เด้นแพลนช่องพี่เอเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์ช่องพี่น้อยน้อยทำสวน <laughs> แล้วก็ช่องเกษตรกร ชาวบ้านนะครับทั้งสี่ช่องน้าหนวดฝากไว้ด้วยก็แล้วกันแล้วก็อีกช่องหนึ่งของน้าหนวดนะครับเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะครับปลูกหม่อนง่ายๆปลูกหม่อนได้กินผลอย่างที่เราต้องการนี่แบบนี้โกะรอดได้สบายเลยนี่นี่ นะโกะรอดได้สบายเลยนะครับแต่น้าหนวดรอดไม่ได้เพราะว่าจริงๆแล้วผมเนี่ยต้องการที่จะทำทรงพุ่ม ไม่ได้จะทำเป็นซุ้มถ้าทำเป็นซุ้มแต่ไม่แน่นะรถหน้าน้าหนวดอาจจะทำเป็นทรงซุ้มให้ทุกคนได้ดูกันบ้างก็ได้เนาะนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านอย่าลืมนะครับก่อนจากการคิดดีพูดดีทำดีและท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตวันนี้น้าหนวดลาไปแล้วมีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจสวัสดีครับ เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึง ท้องทุ่งนา เสียจัง ป่านชะนี้คงคอยหวัง เมื่อไร จะกลับมา นา ไปอยู่เมืองกรุง ใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง ด้วยความหวัง อยากจะเป็น ดารา จะยากจะจนพอแล้วโกะหมดแรงแล้ว <laughs> โกะโอ้ยโกะนี่นะ